เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ Lancer ปี ศูนย์สาม สวยๆเลยกับราคาเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้ม รถอย่างสวยงามครับ ราคาย่อมเยาวมาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ตัวรถปี ศูนย์สามครับแต่จดปี ศูนย์ห้า บอดี้เดิมๆ หน้าเดิม ท้ายเดิม ไม่มีชนหนัก เครื่องดีเกียร์ดีครับ สีสันโดยรวมแล้วก็ยังสวยงามๆครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง ก็ตามตามสภาพนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองคุ้มๆ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานกันสบาย โดยมากแล้วก็จะเป็นตำหนิที่กันชนนี่นะครับ ดูกันรอบๆครับ สีสันตามนี้แม็กสวยๆยางดอกดีใช้ได้อีกยาว หน้าเดิมท้ายเดิม รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆ ไม่มีชนหนัก บอดี้ดีครับ ไม่มีชนหนัก ภายในก็ยังสะอาดครับ เบาะหนัง แผง control ตัดลายไม้ครับ สวยหรู แต่เข็บซอกอยู่เหมือนเดิมครับ รอยพับของประตูยังอยู่เดิมๆ เบาะมีลายงาบ้างนะครับ มีแตกลายงาบ้าง กับราคามอไซค์ครับ สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ